สวัสดีทุกคนเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bigbosswtf กับลิเวอร์พูลซีรีส์ครับของชาบี้อลอนโซนั่นเองครับใน part ที่ 2 part นี้อย่างที่สัญญากับทุกคนไว้เติมเต็มในส่วนของกองกลางผู้รักษาประตูแล้วก็แบ็กซ้ายครับในส่วนของแบ็กซ้ายเนี่ยเท่าที่เห็นในคอมเมนต์นะก็ค่อนข้างที่จะมีคอมเมนต์แนะนำกันน้อยแต่ว่าแบ็กซ้ายเนี่ยผมมามีในใจแล้วก็เลยคิดว่าเอาสิ่งที่ผมอยากจะได้ดีกว่านะครับผมแล้วก็อย่างที่บอกไปแบ็กซ้ายตัวนี้ผมชอบมากๆคือทางด้านของเดวิดรามนะทุกคนจากอาร์บีเลซิกนะแบ็กซ้ายกับเซนเตอร์แบ็กตัวซ้ายนะครับจะได้เข้าขากันเพราะว่ามันมาจากเยอรมนีทั้งคู่นะครับดาวิดรามเนี่ยมีความเร็ว stamina แน่นนะครับผมแล้วก็ในเรื่องของการ crossing นะ86คือเปิดบอล curve ได้ดีมากผมจำไม่ได้เหมือนกันแต่ว่าเท่าที่เห็นนะครับผมมีแม็กลิสเตอร์ที่ทุกคนเนี่ยแนะนำมาแล้วก็จูดเบลลิงแฮมส่วนมิลิโควิชซาวิชเนี่ยผมว่าอายุมันเยอะไปหน่อยแต่ว่าผมมาชอบนะแต่ว่าผมไม่เอาแล้วกันผมก็เลยคิดว่าเดี๋ยวมิลิโควิชซาวิชเนี่ยเราจะเอาออกไปแล้วกันส่วนนิโคโรบาเรล่าเนี่ยคือตัวเด็ดนะครับจากฝั่งอินเตอร์มิลานแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะราคาก็ถือว่าจุกอยู่นะครับเกือบ100 ล้านปอนด์แต่ว่าถ้าได้มาก็ถือว่าสุดเหมือนกัน คือตอนนี้กำลังชั่งใจนะแม็กอลิสเตอร์เนี่ยราคาประมาณ30คือแม็กลิสเตอร์เนี่ยราคาพี่แกถูกนะ30 กว่าล้านเท่านั้นและตอนนี้มีข่าวกับลิเวอร์พูลผมคิดว่าค่อนข้างโอเคนะที่จะนำแม็กลิสเตอร์เข้าสู่ทีมนะครับแล้วก็คู่กับจูดเบลลิงแฮมแต่ว่าเนี่ยยืนพื้นนะครับ CM part นี้เนี่ยเราอาจจะต้องไปปิดหนูจูดมาก่อนนะเพราะว่าหนูจูดเนี่ยถือว่าเป็นกองกลางที่ทุกคนก็อยากได้นะส่วนผู้รักษาประตูเนี่ยมีอยู่2คนที่ผมก็เห็นดีเห็นงามหมดทุกคนนะคือทางด้านของ ดาวิดรายากับอีกหนึ่งคนเนี่ยยังไม่ได้เข้า shortlist มาคือไมค์แมยองนะครับผมจาก AC มิลาน2คนนี้ก็ได้เหมือนกันแต่ถ้าเกิดเป็นดาวิดรายาเนี่ย feel มันจะคล้ายๆกับเปเป้เรน่าทุกคนมันจะอารมณ์นั้นเลยครับสเปนปฏิกิริยาดีนะครับผมแล้วก็ออกบอลค่อนข้างเฉียบนะครับสำหรับเปเป้เรน่ากับดาวิดรายาก็คล้ายๆกันเลยนะครับผมก็ไม่อยากจะขัดขาแฟนลิเวอร์พูลนะแต่แบบคือจูดเขาไม่มาลิเวอร์พูลแน่ๆแหละดูทรงนะผมว่านะคือเขาน่าจะไปลงเอยกับเรอัลมาดริดแหละแต่ว่าตอนนี้น่าจะอยู่ในช่วงของการพูดคุยสัญญาสุดท้ายก่อนที่จะเซ็นสัญญากันแต่ว่าถ้าแฟนลิเวอร์พูลอยากได้จูดนะครับผมและก็ประจวบเหมาะกับชุดนี้ของลิเวอร์พูลก็จะมีกองหน้าอย่างแฮร์รี่เคนเป็นอังกฤษและก็ปีกขวาเป็นบุกโยซาก้าผมว่าจูดก็พอที่จะยืนเล่นได้ครับทุกคนโอเคไหนๆแฟนๆต้องการเราจัดให้ทุกคนไปตอนนี้ราคาจูดเริ่มต้นอยู่ที่70 ล้านปอนด์ครับทุกคนเดี๋ยวผมขอดูก่อนว่าเราสามารถเอา player ไป swap ได้หรือเปล่าในตำแหน่งมิดฟิลด์ตรงกลางก็จะมีฟาบิโยที่เหลืออยู่นะยังไม่ได้ขายฮาวิเอเลียผมจะเก็บไว้นาบีเกต้าไหมผมว่านาบีเกต้าไม่ได้ใช้นะส่วนเคอร์ติสโจนเนี่ยมันยังอยู่นะทุกคนนะคือปล่อยยืมตัวไป <laughs> คือมันกลับมาแล้วนะในฤดูกาลที่แล้วครับ ยังอยู่นะมีคนเรียกร้องให้เอาเคอร์ติสโจนคือเคอร์ติสโจนยังอยู่นะครับเดี๋ยวผมแลกนาบีเกต้าดีกว่าเอานาบีเกต้าไปสวมในส่วนของดีลนี้แล้วก็ผมว่านาบีเกต้าเนี่ยเราไม่ต้องคิดเป็นค่าเงินดีกว่าเรียกว่าเราถ่ายโอนออกไป แต่ว่าเงินที่เราจะเสียคือ 67 ล้านเท่านั้นสำหรับดีลนี้กับจูดเบลลิงแฮมนะถ้าได้มาก็ถือว่าคุ้มค่าอยู่นะเอาล่ะดูกันดอร์ทมุนด์จะโอเคหรือเปล่าสำหรับการแลกนาบีเกต้าไปแล้วอุ้ยโอเคนะเขาโอเคกับนาบีเกต้าแต่ขออุ้ยเงินเริ่มต้นที่76ล้านนี่คือโอ้มึงเอาสุดเหมือนกันนะเพื่อนนะกลายเป็นว่าตอนนี้เนี่ยจะกลายเป็น 92.5 ล้านนั้นมันค่อนข้างที่จะแรงไปหน่อยงั้นผมขอลดลงมาเหลือสัก70ล้านถ้วนแล้วกันบวกนาบีเกต้าแล้วโอ้ อยากจะต่อเป็นลูกช่างต่อ งั้นเราก็ต่อคืนนะดิอะต่อมาต่อกลับ 71.5 ไปโอ้โหมึงยังต่อกูอีกเลย โอ้โห เอาดิ กูยอม <laughs> โอเคครับทุกคนเรายอมก็ได้นะฮะถ้าเกิดจะต่อกันแบบปอนต่อปอนขนาดนี้ก็เดี๋ยวไม่จบนะฮะงั้นเราปิดดิวเลยครับเดี๋ยวไปดูค่าเหนื่อยกันหน่อยว่าจะแรงตามค่าตัวหรือเปล่าอุ้ยแต่ว่าค่าเหนื่อยด้วยความที่จูดเนี่ย19 ปีนะผมอาจจะตั้งให้จูดเป็น นักเตะสำคัญก่อนแต่ว่าผมอยากจะลอง rotation ดูถ้าได้เดี๋ยวมันจะได้ไม่กินสล็อตนะแต่ถ้าไม่ได้ก็เป็นนักเตะสำคัญพอได้อยู่นะครับได้ปะ โอ้ยขู่เชียวเลยเหรอ <laughs> เอาแบบ ไม่ได้ด้วยว่าโอ้โหเป็นเด็กที่ทะเยอทะยานมากๆสมแล้วที่มึงอยากจะไปอยู่มาดริด <laughs> โอเคเอาล่ะพอได้อยู่ release clause ไม่ต้องมีครับสำหรับจูดเบลลิงแฮมและก็ค่าเหนื่อยที่เขาเรียกขึ้นมานะครับจาก 38,000 เป็น 77,000 ก็ไม่ได้แรงนะครับถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคเข้ามาแบบรวดเร็วนะครับผมเติมกองกลางให้กับชาบี้ลอนโซในส่วนของเจนใหม่เรียบร้อยมาอย่างน้อยก็กองกลางเราเนี่ยได้จูดเข้ามานะเรื่องของพละกำลังไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วเด็กมันกำลังวัยเจริญพันธุ์ทุกคนแล้วก็พัฒนาได้ในอนาคตนะเกมรุกเกมรับได้นะทุกคนแล้วก็แน่นอนสัดส่วนนะครับหรือว่าส่วนสูงของเขาเนี่ยน่าจะช่วยในเรื่องของการเล่นจูดเบลลิงแฮมครับทุกคนเดี๋ยวเรามาใส่เบอร์ให้ใหม่นะครับตอนที่ซื้อทุกคนมาครบแล้วนะครับแต่ตอนนี้เรามาเปิดตัวจูดเบลลิงแฮมกันก่อน ก็ถือว่าทรงได้อยู่นะทรงได้อยู่ครับสำหรับจูดเบลลิงแฮม และก็เรียบร้อยครับเป็นการ swap deal บวกเงินครับที่ค่อนข้างก้อนใหญ่นะ 72.5 ล้านปอนด์ครับทุกคนเอาล่ะทีนี้เราไปดูในส่วนของทีม squad เราก่อนครับทุกคนไปเมื่อหนูจูดมาแล้วเนี่ยจะยืนบริเวณตรงนี้ครับ ลงล็อกพอดีเป๊ะทีนี้ก็เหลือในส่วนของ CM ตัวซ้ายนะครับผมแล้วก็แบ็กซ้ายรวมถึงผู้รักษาประตูเอาล่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปเสริมคู่หูของจูดเบลลิงแฮมก่อนแน่นอนว่าแม็กลิสเตอร์เนี่ยคือหนึ่งใน target นะแต่ว่าเดี๋ยวผมจะลองต่อราคาปุ๊บแล้วก็เซ็นสัญญาโดยการที่ให้เขาเนี่ยเป็น rotation ดูก่อนไม่รู้เขาจะยอมหรือเปล่าถ้าเกิดยอมเดี๋ยวเราอาจจะเสริมกองกลางตัวเป้งๆเข้ามาเพิ่มได้อีกหนึ่งตัวนะจะได้ไม่กินสล็อตกันทุกคนอ่ะราคาไม่น่าแพงนะเมื่อกี้เห็นแวบๆครับ26ล้านเริ่มต้นครับทุกคน งั้นเรายื่นไปก่อนเลยที่27ล้านปอนด์ครับทุกคน <laughs> ยื่นไปแบบต่ำๆนะครับผมแต่ก็หวังนะว่าเขาจะยอมรับดีลนี้จะปฏิเสธหรือเปล่าอู้แล้วแลกถูกตัวซะด้วยไม่แลกตัวอื่นวะนะไปแลกตัวที่ผมอยากจะเก็บไว้ด้วยครับไม่เอาถ้าแลกตัวอื่นเนี่ยพอรับได้อยู่แต่แลกฮาวิเอเลียตไม่ได้จริงๆงั้นเราเพิ่มตังค์ให้ทุกคนจาก27เป็น29ล้านปอนด์แล้วกันเพิ่มให้อีก2ล้านไม่มี swap deal ฮะ โอ้ยเป็นลูกช่างต่ออีกแล้วครับจาก 29 ขึ้นมาเป็น 30.2 ก็โอเคแม็กลิสเตอร์ครับ30 ล้านปอนด์ไม่แพงนะถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับแล้วก็นักเตะคนนี้มีข่าวกับลิเวอร์พูลด้วย ไม่แน่ฤดูกาลหน้าแบบเรื่องจริงๆเนี่ยฤดูกาล 23/24 เนี่ยแม็กลิสเตอร์อาจจะมาอยู่กับลิเวอร์พูลก็ได้ทุกคนเป็นไปได้สูงนะเอาล่ะเดี๋ยวไปดูการต่อสัญญากันก่อนเซ็นสัญญาครั้งแรกดูซิว่าจะเป็นนักเตะเป็น long term player หมดเลยนะที่เซ็นมาในชุดนี้ครับทุกคนเอาล่ะครับผมค่าตัวของเขาอยู่30 ล้านค่าเหนื่อย 56,000 เราจะเบิ้ลให้จะเรียกว่าเบิ้ลก็ไม่ได้เรียกว่าเพิ่มให้ดีกว่าถ้าเบิ้ลมันต้องเป็น 100,000 ใช่ไหมแต่ว่าเพิ่มขึ้นมาเป็นสักประมาณ 75,000 แล้วกันโบนัสการลงเล่น10 นัดจะได้รับอีกราวๆ 550,000 ครับทุกคนและก็เรียบร้อยปิดดิวไม่ได้ยากเลยครับโอ้ชาบี้อลอนโซถือว่าคุยดิวชิลและก็ฉลุยมาก และก็ชูเสื้อเรียบร้อยครับอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ครับ โอ้เสื้อแดงๆเหมือนเดิมเลยนะครับจากนอตติงแฮมฟอเรสต์ในเซฟที่แล้วมาลิเวอร์พูลในเซฟนี้ <laughs> ยังคงเป็น เรียกว่านักเตะที่สวมเสื้อแดงต่อเนื่องจาก2เซฟครับถือว่าเอาเรื่องอยู่นะครับอะไรครับผมเรียบร้อยในส่วนของแบ็กซ้ายนะมันเป็นดีลไม่ใหญ่มากเดี๋ยวผมจะส่งทีมงานไปเดินดีลให้ดีกว่าทุกคนไม่น่าจะมีปัญหาครับสำหรับดาวิดรามเราจะ skip จ่ายไหม release clause 38 ล้านไม่เอาทุกคนเราเป็นทีมขี้เหนียว <laughs> เราจะเริ่มต้นยื่นดีลไปที่ 22.5 ล้านครับทุกคนไม่ให้เกินสักประมาณ 33.5 ล้านมากสุดนะทุกคนโอเคสำหรับดาวิดรามสายรายนี้ซึ่งผมค่อนข้างชอบนะถูกชะตาเดี๋ยวต้องมาลองดูก่อนว่าพอลงตัวจริงแล้วเนี่ยมันเป็นตัวจบได้ไหมเท่าที่ทุกคนเนี่ย request มานะผู้รักษาประตูมี2คนคือดาวิดรายาราคาค่าตัวคือ17ล้านนะครับโดยประมาณกับไม้แมยองราคาค่าตัว62ล้าน <laughs> คือไม้แมยองเนี่ยมันเรตติ้งดีกว่ารายาแบบหลายขุมแหละอันนี้เราปฏิเสธไม่ได้แต่คือราคามึงก็เกินไปไหมอะ คือเอามาแล้วมันเก่งอยู่แล้วเราไม่ปฏิเสธหรอกแต่ว่าคือมึงจะเกือบ100 ล้านนะ <laughs> ผู้รักษาประตูมันก็จะเกินไปหน่อยเพราะงั้นเนี่ยรายา17 ล้านผมว่าดีกว่าเยอะนะครับแล้วก็เป็นนักเตะสเปนด้วยนะครับผมชาติเดียวกับชาบีอลองโซนะ เอาล่ะเรายื่นไปก่อนครับที่ราคา20 ล้านปอนด์นะครับทุกคนดูซิว่าเบรนท์ฟอร์ดจะว่าอย่างไรกับดีลนี้ครับไปเอา แล้วไม่คิดซะหน่อยเหรอพี่เอาเลยเหรอและก็ไปเซ็นสัญญากันแบบรวดเร็วครับทุกคนเราจะพาดาวิดรายาไปลงในการอุ่นเครื่องนัดต่อไปด้วยครับ เป็นไปได้ด้วยดีนะครับก็จะใช้ยาวๆแล้วทางด้านของรายาทุกคนโอเคปิดดีลง่ายๆครับเพราะว่านักเตะไม่ได้มีชื่อเสียงดังเท่าไหร่นะครับผมคือเป็นประตูสเปนที่แบบเป็น modern หน่อยครับคือถ้าเกิดเป็นประตูสเปนแบบดึกดำบรรพ์ก็คือดาบิดเดเกอาทุกคน แต่นี่คือแบบเป็น modern style นะครับก็จะเล่นบอลเป็น sweeper keeper ได้ซึ่งโอเคมากๆเฮ้ยถือว่าดีอยู่นะสวมเสื้อลิเวอร์พูลแล้วดูเข้านะครับทุกคนใช้ได้อยู่มีคนบอกคิดถึงไอโซนเบเกอร์ไม่เอาแล้วทุกคนเราต้องเปลี่ยนถ่ายให้พี่หมีไปอยู่ทีมอื่นแล้วกัน <laughs> โอเค20 ล้านปอนด์จัดไปแอนดูโรเบอร์สันครับมีดีลเข้ามาว่ะทุกคนแต่ว่าดีลนี้เนี่ยมีได้แล้วก็มีเสียเหมือนกันคือเราเสียโรเบอร์สันแน่นอนแล้วเพราะว่าเป็นการเปลี่ยนถ่ายแต่ว่าคือเราจะได้ราบิโอนมาโดยการ swap deal ครับแต่ว่าเงินที่เราได้มาค่อนข้างน้อยนะคือ30 ล้านปอนด์สำหรับผมถ้าได้ CM เข้ามาอีกหนึ่งคนมาเติมกองกลางให้ลิเวอร์พูลผมว่าก็พอได้นะราบิโอนก็ถือว่าสารพัดประโยชน์พอสมควรผมว่าเอามาเป็น option เสริมก็ได้เดี๋ยวผมขอต่อรองกับยูเวนตุสก่อนนะครับขอเพิ่มค่าตัวอีกนิดนึงได้ไหมแล้วก็แลกกับราบิโอนนะครับดูซิว่าจะโอเคหรือเปล่าถ้าเกิดสมมติว่าเพิ่มค่าตัวของโรเบอร์สันโกงอีกสักนิดนึงนะครับจาก32 ล้านเป็นสัก40 ล้านบวกกับอาเดียนราบิโอนยูเวนตุสจะโอเคหรือเปล่าสำหรับดีลนี้อ่ะโอเคถือว่าเราโกงสำเร็จนะแต่ทีนี้ก็ต้องไปลุ้นครับว่าราบิโอนครับจะยอมเป็นนักเตะ อยู่ใน squad ลำดับเท่าไหร่ทุกคนไปลุ้นกันเอาล่ะพูดคุยกับอาเดียนราบิโอนเอาล่ะอย่างนี้ก็สับเปลี่ยนกับแม็กอลิสเตอร์หรือว่าจูดเบลลิงแฮมได้อยู่เฮ้ย กองกลางลิเวอร์พูลกลายเป็นแน่นเฉยเลยครับทุกคนแล้วก็ต่อสัญญา3 ปีครับจนถึงอายุ30นะครับจัดไปแล้วก็ค่าเหนื่อยเขาลดลงมาให้ครับเหลือ 85,000 ครับบวกกับการทำประตู20 ประตูจะได้รับอีก2 ล้าน 8ซึ่งโอ้โห20 ประตูสำหรับมิดฟิลด์ยากครับทุกคนโอเคถือว่าดีลนี้ตกลงครับสำหรับอาเดียนราบิโอเนี่ยเป็นดีลที่เราไม่ได้คาดหวังว่าจะซื้อนะแล้วก็เรียกว่าเป็น panic deal ก็ได้เพราะว่ายูเวนตุสเขายื่นมาแล้วดูแบบว่ามันน่าสนใจดีสำหรับกองกลางรายนี้เอาเข้ามาเติมลิเวอร์พูลได้ครับซึ่งผมโอเคนะเข้ามาแล้วก็สลับสับเปลี่ยนกับพวกอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ได้ครับทุกคนเดี๋ยวผมจะลองให้ไอ้เจ้ากอร์ดอนเนี่ยมาเป็นสำรองดูก่อนดูซิว่ามันเล่นเข้าไม้เข้ามือหรือเปล่านะพอที่จะพัฒนาได้ไหมงั้นก็จะให้อยู่ต่อทุกคนแล้วก็อีกหนึ่งรายครับทุกคนไดทาเนียลฟิลิปเดี๋ยววันนี้จะให้ลงเป็นตัวสำรองแล้วกันนะครับดูซิว่าฟอร์มใช้ได้ไหมถ้าได้ก็อยู่ต่อครับทุกคนเป็นสำรองไปก่อนอะไรครับผมมาจูดเบลลิงแฮมครับ วันนี้เปิดตัวกับลิเวอร์พูลนะ ในชุดสีขาวตรงนี้ครับทุกคนถือว่าตื่นเต้นครับแฟนๆลิเวอร์พูลน่าจะชอบใจสำหรับจูดเบลลิงแฮมนะและก็คู่กับอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ด้วยครับว่าที่นักเตะใหม่ของลิเวอร์พูลในซีซั่นหน้านะมีข่าวแบบทุกวันจริงๆไอ้หนุ่มคนนี้กับลิเวอร์พูลครับ เอาละครับผมเกมจะเริ่มที่ฟิออเรนติน่ากันก่อนครับเกมนี้ฝากเข้ามาด้านในครับที่เบลลิงแฮมออกมาด้านขวาที่เทนดึงจังหวะเทนส่งเข้าที่ตรงนี้เบลลิงแฮมหลุดมาแล้วยิงขวาโดนเซฟโอ้โหเทนกับเบลลิงแฮมลูกนี้เหมือนส่งซิกกันเล็กๆแต่ว่ายอดเยี่ยมจะจัด แล้วไปที่ซาก้าอีกครั้งหนึ่งเปิดเข้าไปตรงกลางแล้วโหม่งไม่ได้หลุดมาเสาสองจูดยิงโอ้โหแต่ว่าลูกนี้คุมบอลไม่ดีเท่าไหร่จูด ขอลองส่องนะแต่ว่าไปเลือกยิงเท้าซ้ายนะเท้าขวาไม่ใช้ทุกคนโอ้โหเท้าซ้ายแล้วปลิ้นไปเยอะเลยแล้วอ้อมมาที่อีโคเน่ไม่ผ่านซีมิคานะโอ้โหนี่เอาเรื่องจริงแล้วควาสเคเลียกระชากไปแล้วควาสเคเลียออกมาอ้อมที่โกที่กัปโปแล้วยิงโอ้โหลูกนี้เบาเกิน
Chance was squandered.
แล้วโดนจิ้มแล้วจูดส่งต่อให้โคดี้กักโปหลุดมากักโปยิงเรียบร้อยโอ้โหต้องชมจูดจริงๆครับเป็นการตัดบอลแบบ โอ้โหต่อหน้าต่อตาฉกมาเลยแล้วส่งให้โคดี้กักโปลูกนี้ถือว่ายิงได้ดีมาก เอาเรื่องครับเรียบจูดตัดกับอัมราบัตครับแล้วส่งช่องนี้มาโคดี้กัปโปเข้าเท้าขวาและยิงเรียดๆส่วนตัวไปเลย ฟิออเรนติน่าก็ถือว่าแม่ พลาดง่ายๆเหมือนกันนะเจอบีบของลิเวอร์พูลอาจจะไม่ได้เป็นแบบบีบเหมือน สมัย gegenpress นะที่เล่น gegenpressing ครับแต่ว่าก็ถือว่าบีบครึ่งสนามเหมือนกันเลยครับลิเวอร์พูลยังเอาเรื่องอยู่ครับ ซิมิคาร์ดดึงอยู่แล้วฝากเข้าด้านในมาที่กักโปไหลต่อมาแล้วกดเต็มข้อจังหวะนี้ปั่นๆแต่ว่าแม่ไปเลือกยิงเท้าขวาอีกแล้วซาก้าอลิซานโดแล้วชิงกันง่ายๆครับจังหวะนี้พลิกมาแล้วส่งตรงกลางให้โคดี้กักโปหลุดมาแล้วโคดี้กักโปหลุดมากักโปกดขวาและเรียบร้อยไปโอ้โหซิลิกู เซฟอย่างเดือดลูกนี้ และบุโกโยซาก้าก็เปิดครอสเข้ามาเสาแรกบงเช็ดแล้วเซฟได้โอ้โหจากแมนเชสเตอร์เกือบไปคลาสเกเลียวนกอกแล้วซ้ายมาบุโกโยซาก้าไปไม่ได้ครับวนกลับมาบุโกโยซาก้า เจอจิ้มไปเลยลูกนี้ <laughs> ต่อหน้าต่อตาคลาสเกเลียฝากเข้าป่าจังหวะนี้แล้วเติมมาสวยๆหักข้อมาดีมากคลาสเกเลียช่องนี้ส่งให้โคดี้กักโปหลุดมาแล้วยิงติดบล็อกของซิลิกูโอ้โห อะไรครับครึ่งหลังเปลี่ยน2ครับเป็นแฮร์รี่เคนกับโคนาเต้ครับทุกคน โคนาเต้ยังได้อยู่นะยังไม่ได้ย้ายไปไหนทุกคนแหมขายไม่ออกนะพูดตรงๆเนี่ยตอนนี้อเล็กซานเดอร์อาร์โน ฝากเข้ามาด้านในบูโยซากาส่งต่อมาแล้วแฮร์รี่เคนช่องนี้ขอบอลแล้วแตะขวาแฮร์รี่เคนยิงเลียดไหมโอ้โหบอลมันเหมือนยิงปักพื้นไปหน่อยเมื่อกี้และจังหวะที่2เป็นอีโคเน่กับแม็กอลิสเตอร์แล้วแม็กอลิสเตอร์จังหวะนี้ ไปที่คลาสเคเลีย ยกให้แฮร์รี่เคนจังหวะนี้โอ้โหเป็นคนที่จ่ายบอลได้ดีมากแฮร์รี่เคนจับซ้ายแฮร์รี่เคนรอจังหวะย้อนกลับมาแฮร์รี่เคนส่งต่อแล้วหลุดมายิงซ้ายติดบล็อกอีกโอ้โหแม็กอลิสเตอร์ ออกซ้ายไปเลยครับที่ทับโซบาเติมมาแล้วโอ้โหเซนเตอร์ไม่สนแล้วเติมมาหมดเลยฝากเข้าด้านในมาที่แม็กลิสเตอร์ชิงมาจังหวะนี้ซาก้าแม็กลิสเตอร์กระชากไปแล้วแต่ว่าโดโดพาทัวร์แล้วแฮร์รี่เคนหลุดมายิงเรียบร้อยเลยโอ้โห ไปเสียให้ใครไม่เสียเสียให้เวชฆาตยอมยิงมึงก็โดนยิงดิเพื่อนฟิออเรนติน่า คือลูกเมื่อกี้ขุกขิกกันพอสมควรครับแต่ว่าบอลเคลียร์ไม่ขาดแล้วมั่วซั่วมาถึงแฮร์รี่เคนก็เสร็จดิครับผม คือเสียให้ใครไม่เสียเสียแฮร์รี่เคนก็คือพร้อมซัดอยู่แล้วแล้วโอ้โหแสกหน้าซิลิกูไปเลยออกมาที่โคนาเต้ขวามาที่เทรนต์และเทรนต์เห็นตรงกลางเป็น เคนครับโอ้โหแต่ว่าจ่ายมางี้ยากครับและโคนาเต้พาสวนมาเลย โดนเสียบไม่เป็นไรครับหลุยส์ดิอาซรอสายเติมครับมาสวยๆที่ซีมิคาร์ดยกไปให้แฮร์รี่เคนตวัดตามน้ำแล้วเข้ามาตรงกลางแต่ว่ามิเลนโควิดช่วยได้ทัน ยังเป็นสวนกลับของโยวิดครับแล้วยกข้ามมาจังหวะนี้สวยๆที่อีโคเน่ เทนครับแล้วซ้ายครับซิมิคาร์เติมมา ฟิลิปครับออกซ้ายไปเลยแล้วก็หมดเวลา 90 นาทีครับ 2-0 ครับ LIVERPOOL ครับเกมนี้อาจจะไม่ได้ไหลลื่นเหมือนเกมแรกนะก็ต้องเข้าใจครับว่าเราเสริม CM เข้ามาใหม่ต้องใช้เวลาครับเดี๋ยวไปปรับจูนในส่วนของระบบการเล่นเล็กน้อยแล้วกัน และแน่นอนครับทีมชุดนี้น่าจะเล่นได้ดีนะในอนาคตนะทุกคน เอาละจบกันไปเดบิวต์เกมแรกของเบลลิงแฮมครับถือว่า เริ่มต้นเกมแรกได้ยอดเยี่ยมเลยทุกคนตามคำขอของแฟนๆ LIVERPOOL ครับแล้วก็ ถือว่าโอเคแหละต้องรอให้แม็กลิสเตอร์นะครับผม ปรับจูนกับเบลลิงแฮมก่อนว่าใครจะรุกใครจะรับใครจะรับใครจะรุกอะไรประมาณนี้ทุกคนมันจะได้แบบว่าขึ้นลงได้แบบสนุกสนานมากกว่านี้คือแฮร์รี่เคนเนี่ยแน่นอนผมจะให้เขายืนเป็น target ตรงกลางแล้วกันไม่ต้องส่ายออกมากครับเพราะว่ามีทั้งซ้ายทั้งขวาคือสควารัสเคเลียกับบุกโยซาก้าอยู่แล้วครับในส่วนของแฮร์รี่เคนเนี่ยผมว่าให้อยู่ด้านหน้าเลยแล้วกันทุกคนไม่ต้องลงมารับบอลนะ ทางด้านของสควารัสเคเลียกับซาก้าเนี่ยเราจะให้บีบอยู่ด้านข้างนะคือ stay อยู่ที่ wide ครับก็คืออยู่ด้านข้างไม่ต้องเข้ามาด้านในแล้วก็3กองหน้าเนี่ยผมจะเซตให้แบบเป็นการลอยสูง3คนเลยนะเผื่อโต้กลับนะครับเราจะได้แบบใช้โอกาสนี้ในการโต้กลับแบบเฉียบๆนะและก็สวนกลับครับ cover ตรงกลางไม่ต้องออกปีกนะเพราะว่าปีกเนี่ยมีวิงแบ็กคอย cover อยู่แล้วเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยแม็กลิสเตอร์กับเบลลิงแฮมจะพยายามปกป้องพื้นที่แดนกลางนะครับเอาล่ะตอนนี้เรารอการต้อนรับดาบิโอนครับไม่รู้ว่าจะมาเมื่อไหร่ต้องรอดีลโรเบิร์ตสันจบด้วยนะครับผมไปเป็นโมซาร่าครับทุกคนไปแล้ว <laughs> bye bye ซาร่าอลองโซจำใจต้องขายเพราะว่านี่คือ gen ใหม่ของ LIVERPOOL นะครับก็โบกมือ bye bye ครับซาร่ากับทีม LIVERPOOL ครับย้ายเพื่อไปล่าแชมป์ครับ111ล้านครับก็ถือว่าโอเคนะฮะ แล้วก็อิบราฮิมาโคนาเต้ครับย้ายสู่โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ที่41ล้านปอนด์ครับทุกคนไปกันแบบรัวๆเลยตอนนี้เคอร์ติสโจนอีกหนึ่งรายครับ 18.8 ล้านครับไปวาเลนเซียครับโอ้โหนี่คือย้ายกัน <laughs> ทั่วหน้าเลยทีเดียวเชียวและก็เปิดตัวราบิโอนครับมีออกก็ต้องมีเข้าครับแล้วก็ถือว่า ราบิโอน่าจะเข้ามาช่วยตำแหน่งกองกลางได้ครับทุกคนตัวใหญ่นะ physical นะครับผมหรือว่าต้องการการปะทะหน่อยนะครับผมว่าราบิโอนช่วยได้นะคืออาเดนราบิโอนเนี่ยเขาคล้ายๆเนมันย่ามาติดนะทุกคนคือสไตล์คล้ายกันมากแต่ว่าสำหรับผมแล้วผมคิดว่ามาติดจุด peak เขาดีกว่าราบิโอนนะ แล้วก็เรียบร้อยครับโอ้โหมันสูงทะลุเฟรมมาทุกคนดูดิ <laughs> เอาละครับผมดาวิดรามมาแล้วทุกคนเดี๋ยวเราไปพูดคุยสัญญากันเองดีกว่านะครับไม่ปล่อยให้ทีมงานไปแล้วรู้สึกว่ามันไม่ได้เรื่องเท่าไหร่ทุกคน <laughs> ในส่วนของค่าตัวครับเริ่มต้นกันใหม่เลยครับที่21ล้านปอนด์นะครับเดี๋ยวเราเริ่มไปก่อนที่20แล้วขอมาเป็น28จากไลฟ์ซีครับโอเคไม่ได้เหนือบ่าฝ่าแรงครับแล้วก็ release clause อยู่ที่38แสดงว่าเราประหยัดเงินไปได้ที่10ล้าน โอเคนะถือว่าเป็นดีลที่ไม่ได้แพงครับทุกคนเดี๋ยวต้องมาดูกันว่าดาวิดรามพอมาเล่นเป็นแบ็กซ้ายของ LIVERPOLL แล้วเนี่ยมันจะจี๊ดถึงใจเราหรือเปล่าเพราะว่าถ้าดู status คร่าวๆตอนนี้คือค่อนข้างโอเคนะ ดูซิว่าจะโอเคหรือเปล่า และเรียบร้อยมันต้องปิดดีลอย่างนี้แม่ตอนแรกเราส่งทีมงานไปกระจอกจัด <laughs> ถึงมือชาบี้อลอนโซอีกแล้วแล้วก็โอเคแบ็กซ้ายสวมเสื้อลิเวอร์พูลเรียบร้อยดูซิว่าหน้าตาหน้าตาก็เข้ากับลิเวอร์พูลอยู่นะเอาจริงๆโหดู หัวไหล่ร่างกายมันกำยำจริงๆเหมาะเป็นเซนเตอร์มากเลยแต่ว่าโอเคเป็นแบ็กซ้ายครับทุกคนตอนนี้ตัวจริงเรียบร้อยทุกคนดาวิดรามมาแล้ว11ตัวจริงครบแล้วครับทุกคนแต่ว่าเดี๋ยวมาหาสำรองเพิ่มอนาคตแล้วกันนะครับผมสำรองอีกราวๆ 4-5 คนแล้วกันเพราะว่าตอนนี้ลิเวอร์พูลที่สำรองยังพออยู่ได้ก็คือดีอาร์สผมไม่ขายแล้วกันโคดี้กัปโปก็ยังเป็นสำรองกองหน้าได้อยู่นะเคเลเฮอร์ประตูสำรองผมว่าก็ยังใช้ได้อยู่และ part หน้าครับเราจะเปิดตัวกับการลุยกับแมนซิตี้และก็ตามด้วยเวสต์แฮมนิวคาสเซิลและก็เลสเตอร์ซิตี้กันแบบจุกๆครับทุกคนใครชอบอย่าลืมติดตามลิเวอร์พูลชาบี้อลอนโซ่ด้วยแล้วกันนะครับผมนักเตะยังเสริมไม่หมดนะเรายังรอตัวสำรองแล้วก็นักเตะที่อยู่ใน shortlist ของเราครับยังซื้อไม่หมดนะทุกคนรอสักครู่หนึ่งใน part ต่อไปเดี๋ยวเรามาต่อกันนะครับไลฟ์ถัดไปแล้วก็ในคลิปถัดไปเช่นเดียวกันทุกคนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนรับชมมีความสุขครับสู่การเล่นเกมแล้วมาต่อใน part ต่อไปครับทุกคนบ๊ายบายครับ